นะ ตรงนั้นโดนอะไร เนี่ย ตรงเนี้ยโดนอะไรเนี่ย เนี่ยโดนนะ
หมากัดที่เซเว่น
เหรอ ใครกัด หมากัด เจ็บไหม
หมาตัวใหญ่ๆ
เจ็บไหม
หมาตัวใหญ่ๆ
เหรอ แล้วภูไปทำไงมันถึงกัดภูอะ
ฉี่
อ๋อ ภูยืนฉี่เหรอ มันก็เลยกัดเหรอ เจ็บไหม
เจ็บ ภูไม่
แล้วเจ็บตรงไหนอีก เจ็บตรงไหนอีก
มันไม่รู้
<laughs>
ไม่ได้
อ่ะ เจ็บตรงไหนอีก ตะกี้เนี้ยที่ภูบอกอะ แล้วตรงไหนอีก
ไม่รู้
ไม่รู้อะไร ตรงขาที่หกขล้มอะ เนี่ย หกขล้มเนี่ยใช่ไหม อ๋อ ใช่ไหม เจ็บไหมครับ อ๋อ ไปทำอะไรมา ทำยังไง
วิ่ง
วิ่งเหรอ วิ่งแล้วเป็นไงอีก
เจ็บ
เจ็บ ใครทำ
ยาย
ยายทำเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้
อย่างนี้เลยเหรอ แล้วใครมาช่วยปะ มีคนช่วยปะ
ไม่ช่วย
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่มีคนช่วยอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไรไม่ไหวอะลูก
หมากัดวัว
เหรอ ไปนอนปะ เร็ว ฟูที่นอน
ไม่ไหว ไม่ไหว
รักแม่ไหม
ใจเย็น
รักแม่ปะ
ใจเย็น ใจเย็น
เอาใส่เองนะ ใส่เอง
ไม่ได้
ได้
อยู่อะ